ที่คงอยู่หมายเลขสาม
นิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพ
วังสระปทุมครับ แจกกันดอกไม้ คอนติเนนตัลทีม ได้รับเกียรติจากท่านพลเอกเดชาเหมกระศรีนายกทีมอูเคียวครับ เป็นผู้นำเวลารวมครับ โดยมีท่านที่เวลารวม ผ่านไปออกเดินทางจากเส้นเริ่มต้นมาดูหน่อยครับวันนี้หนึ่งร้อยสิบเจ็ดกิโลเมตรส่วนต่างๆทำให้เห็นมิตรภาพตรงครับ
ดีครับ เพราะว่าวันนี้ก็สู้เต็มที่ครับ ก็เป้าหมายก็อาจจะไม่ใช่ จี ซี หรืออะไร เพราะว่า เราจังหวะวันวันที่สองเราพลาดไป ก็เลยแบบเวลา แต่เราก็มองไปที่ King of Mountain แทนนะครับ แล้วก็มีน้องออมก็ยังได้ลุ้น จี ซี อยู่ แล้วก็ได้ลุ้นเบสอาเซียนอยู่ครับ แล้วก็จะ ทำเต็มที่ต่อไปครับเหลืออีกสามวันก็สู้เต็มที่ครับ
ส่วนตัวของ
ก็แน่นอนครับแชมป์ stage ก็ต้องการอยู่แล้วครับ ก็มันก็อยู่ที่จังหวะแล้วก็แต่เราก็ทำเต็มที่ทุก stage นะครับ คือบางจังหวะได้บ้างไม่ได้บ้างก็ก็คู่แข่งปีนี้แข็งแข็งแรงมากครับ เพราะว่ามากันเต็มทีม แล้วก็มีทีมยุโรปก็มากันเยอะใช่ไหมครับ ก็ ก็แข็งแรงมากครับปีนี้
ถ้าดูการถ่ายทอดจะเห็นนักนักปั่นไทยเนี่ยสู้ สู้ทุกคนนะฮะ นะครับ แต่มันไปเสียจังหวะเสีย โอกาสนิดหน่อยนะครับ แต่ถ้าไม่สู้เลยไม่มาเลยเนี่ยก็ถือว่าใช้ไม่ได้ แต่ว่าสู้เต็มที่แล้วนะครับ ก็อยู่อีก สามวันนะครับมาครึ่งทางแล้ว นะครับก็คงต้องลุ้น ในอีกหลายตำแหน่งนะครับที่ที่เราทำแต้มตามเขามาอยู่นะครับ ก็ก็ยัง พอใจกับหัวใจของนักกีฬา ที่ ต่อสู้กันอย่างเต็มที่ จะเห็นได้ว่าอย่างวันนี้โชเอะเนี่ยนะครับหนีมาเลย หนีมาประมาณสักยี่สิบกิโลสุดท้าย นะครับแต่ก็มาโดนรวบซะสราวุธก็หนีออกทุกครั้งเลยจนกระทั่งกระทั่งได้รางวัล นักบู๊ยอดเยี่ยมนะครับนี่คือหัวใจของนักกีฬาเอ่อเราไม่รู้ว่าไอ้ ตัวที่มาแข่งเนี่ย เป็นตัวที่จะลงในซีเกมหรือเปล่า แต่ดูแล้วถ้าเป็นมาเลเซียเนี่ยถ้าก็ใช้กาลันตนูเนี่ยก็ก็หนักใจพอสมควร แต่ของเราก็ก็น่าจะสู้ได้นะครับ ก็อยู่ที่จังหวะและโอกาสเหมือนกันทุกครั้งนะครับ งั้นนักกีฬาของผมเนี่ยผมบอกเสมอว่าเมื่อลงแข่งขันแล้วไม่ต้องไปกลัวใคร สู้อย่างเต็มที่ระยะเวลาที่เหลือเนี่ยนะครับสงกรานต์ก็ไม่ให้พัก นะครับซ้อมเลยนะฮะเหลือเวลาอีกเดือนครึ่ง นะครับ ต้องเก็บเกี่ยวแล้วก็ต้องต้องทำให้ดีที่สุดเอาให้เต็มที่เลย
ค่ะ จังหวัดสกลนครนะคะ พวกเราชาวสกลนครรู้สึกภูมิใจที่ได้มีส่วนร่วมนะคะในการแข่งขันจักรยานทางไกลนานาชาติ เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะ วันนี้เป็นวันที่สองที่พวกเราได้มีโอกาสต้อนรับคณะแข่งขันจากต่างชาติแล้วก็ชาวไทยนะคะ พวกเราตื่นเต้นกันมากค่ะ นะคะ พวกเรามีการรวมตัวกันปั่นจักรยานทุกวันโดยเฉพาะวันหยุดนะคะ ก็จะเป็นกลุ่มใหญ่ขึ้นค่ะ วันนี้เราภูมิใจนะคะที่ได้มาร่วมต้อนรับคณะนะคะ มากันเยอะแยะมากมายจริงๆ อยากจะมาเยอะกว่านี้นะคะ แต่ว่าก็ด้วยสภาวะนะคะ การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาทุกคนให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็การแข่งขันครั้งนี้ก็เป็นการแข่งขันที่ดำรงมาตรการอย่างเข้มข้นนะคะ ทุกคนเนี่ยพึงระมัดระวังแล้วก็ถือปฏิบัติตามนโยบายของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดสกลนครค่ะ เราคิดว่าจักรยานเนี่ยมีส่วนสำคัญอย่างยิ่งที่จะทำให้ร่างกายแข็งแรงนะคะ ก็ขอเชิญชวนนะคะ ทุกคนได้มาออกกำลังกายกันนะคะ เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันได้อีกทางหนึ่งนะคะ ถ้าร่างกายแข็งแรงเนี่ยท่านไม่อาการหนักแน่นอนนะคะ แล้วก็วันนี้ชมรมจักรยานจังหวัดสกลนครเรานะคะ มากันอย่างพร้อมเพรียงค่ะ